สวัสดีค่ะ บีจากสวนเพชรนาตเกษตรธรรมชาตินะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมมาทดสอบพลังชีวิตผลผลิตในสวนของเรานั่นก็คือนี่เลยเจ้ามะเขือยาวม่วงนะคะ วันนี้ได้มา2ลูกนะคะ ที่บีเลือกลูกนี้อ่ะเพราะว่าเขามีความแบบอวบอิ่มโค้งมันเงาแล้วก็บีชอบความแบบไล่สีของเขาอ่ะมันจะเป็นสีแบบม่วงอ่อนแล้วก็ไล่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 ขึ้นมาแล้วก็เป็นม่วงเข้มนะคะเนี่ยใหญ่มากเลย <laughs> เหมือนโทรศัพท์สมัยก่อนเลยอ่ะแล้วก็ได้มาอีกลูกหนึ่งนะคะจะเป็นสีม่วงเข้มไซส์เล็กไปหาไซส์กลางนะคะแล้วน้องจะแอบมีแผลนิดนึงนะคะพอดีเมื่อกี้บีทำขวดโหลแตกแล้วแบบน้องเขาบาดเข้าไปนะคะบีก็เลย get idea ว่าถ้าอันนี้สมบูรณ์แล้วอันเนี้ยน้องเป็นแบบมีแผลนิดนึงอ่ะพลังชีวิตน้องอ่ะจะยาวนานสมบูรณ์เหมือนตัวนี้ไหมนะคะแล้วก็ได้เจ้านี่มาค่ะเป็นมะเขือเปราะนะคะมะเขือเปราะที่สวนได้มา3ลูกนี่ก็จะเอามาทดลองนะคะเหมือนเดิมนะคะอุปกรณ์เราก็จะมีขวดโหลค่ะใช้เป็นโหลแก้วนะคะแล้วก็จะมีผลผลิตที่สวนมีกระดาษนะคะซึ่งบีเขียนไว้แล้วว่าตัดวันที่16พฤษภาคม2568นะคะแล้วก็เดี๋ยวปิดฝาขวดวันที่17พฤษภาคม2568นะคะโอเคค่ะแล้วก็จะมีถุงพลาสติกนะคะเจ้าเสื้อเรืองพลังชีวิตของผักบอค่ะมาลุยกันเลยค่ะอันดับแรกก็คือเดี๋ยวเราเอาเจ้ามะเขือ ยาวม่วงก่อน อันนี้เป็นการทดลองของสวนเรานะคะว่ามะเขือยาวม่วงอ่ะจะมีพลังชีวิตยาวนานแค่ไหนเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ได้ทดลองมะเขือเทศกะหล่ำปีคือล่าสุดก็คือมะเขือเทศเนี่ย8มีนา67ซึ่งตอนนี้ก็ปีกว่าแล้วน้องยังแบบ ยังขึ้นโครงสร้างของมะเขือเทศอยู่นะคะอ่ะก็ใส่ไปเลยเดี๋ยวโชว์นิดนึงวันนี้ มีฉากด้วยนะคะมีผู้ช่วยตัวน้อยอ่ะแล้วก็เอาถุงปิดเข้าไปเลย เราก็แค่จะมาทดลองว่าเขาอยู่ได้ยาวนานไหมแล้วเวลาตอนเขาเน่าอะค่ะเขาเน่ายังไงเขาเน่าเป็นน้ำไหมหรือยังคงโครงสร้างอยู่ซึ่งเราก็จะทำกับผลผลิตเราแทบจะทุกอันนะคะที่มี อ่ะเดี๋ยวนะน้องเฟิร์สอย่าเพิ่งลูก อันนี้มะเขือเปราะ3ลูกใส่ เดี๋ยวหนูต้องเอานี้ อ่ะแน่นๆแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะปิดแน่นๆพลังชีวิตในผักถ้าจะพูดง่ายๆอ่ะเหมือนเวลาเราไปกินอะไรแล้วมันกินปุ๊บแล้วยังทำไมยังรู้สึกหิวทำไมยังไม่อิ่มแต่ถ้าเรากินแบบผักที่มันมีพลังชีวิตหรืออาหารที่มันมีพลังชีวิตอ่ะ เราก็จะอิ่มนานถึงแม้ว่าจะกินในแบบ ปริมาณที่น้อยนะคะ นี่เราก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไปตั้งไว้ใน shop นะคะ ในคลินิกของเรา ดูว่า 1 เดือนจะเปลี่ยนแปลงยังไง 2 เดือนเปลี่ยนแปลงยังไง 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 1 ปี เขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ คือพลังชีวิตในผักอะให้ลองนึกภาพตามแบบเวลาเราไปกินข้าวหรือเราไปกินอาหารหรือกินวัตถุดิบอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้สึกแบบเอ้าเพิ่งกินทำไมหิวอีกแล้ว คือทุกอย่างอ่ะมันมีพลังชีวิตค่ะ แต่ว่ามันจะมีมากมีน้อยต่างกัน แล้วก็ต่างกัน แต่ว่าอย่างอ่ะของบีกินข้าวที่สวนกินข้าวที่บ้านอ่ะก็กินนิดนึงก็จะรู้สึกแบบอิ่มนาน แล้วก็มีพลังงานเยอะนะคะอ่ะโอเค คลิปนี้ฝากน้องมะเขือยาวม่วง แล้วก็น้องมะเขือเปราะด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรกิจกรรมอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่สนับสนุนสวนเกษตรธรรมชาติน้องใหม่อย่างเรานะคะสวนเราอยู่ที่สกลนครนะคะ ฝากสวนเพชรนาตเกษตรธรรมชาติไว้ในอ้อมอกพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย